สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เสนอเรื่องนางเงือกครึ่งผี ลึกเข้าไปในผืนป่าพรุอับชื้นทางตอนใต้ของประเทศ ยังมีหมู่บ้านที่ไม่ปรากฏอยู่บนแผนที่สมัยใหม่ หมู่บ้านชื่อว่าบางเงาตั้งอยู่ริมลำน้ำดำที่คดเคี้ยวผ่านพื้นที่เปียกชื้นตลอดปี ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทำไมที่นั่นจึงรอดพ้นจากภัยธรรมชาติครั้งใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน ขณะที่หมู่บ้านรอบข้างถูกน้ำท่วมกลืนหายทั้งตำบล แต่ผู้เฒ่าผู้แก่รู้ และพวกเขาไม่เคยพูดถึงมัน บางเงาเหมือนถูกเวลาหยุดไว้ทุกบ้านยังใช้ตะเกียง น้ำฝน และเรือไม้ ชาวบ้านไม่ใช้ไฟฟ้าไม่มีเครื่องใช้สมัยใหม่ และที่แปลกที่สุด คือไม่มีใครกล้าลงเล่นน้ำในลำน้ำหลังหมู่บ้านเลย ในช่วงกลางวันบางวันจะมีหมอกสีขาวลอยขึ้นจากลำน้ำอย่างไม่มีเหตุผล เสียงกระดิ่งที่แขวนไว้ตรงศาลาน้ำจะสั่นเบาๆแม้ไม่มีลมพัด คล้ายมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำลึก ตำนานของบางเงาเล่ากันว่า100 ปีก่อน มีปีแล้งใหญ่ฝนไม่ตกมาหลายเดือน ผืนนาพังวัวควายล้มตายชาวบ้านสิ้นหวังและเชื่อว่าเจ้าแม่เงือกใต้ลำน้ำโกรธพวกเขาพระตนหนึ่งจึงเสนอพิธีบูชายัญ ให้หญิงพรหมจรรย์หนึ่งคนถูกส่งลงสู่บาดาลเพื่อเป็นภรรยาของเงือกเพื่อแลกฝนและความอุดมสมบูรณ์ หญิงสาวคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านยุคนั้น เด็กสาวหน้าตางดงามถูกหลอกว่าเป็นผู้ถูกเลือกจากฟ้าแต่ความจริงคือเธอถูกจับมัดไว้กับเสาไม้กลางลำน้ำและถูกปล่อยจมลงใต้น้ำโดยไม่มีแม้พิธีกรรมใดๆมีเพียงเสียงร่ำไห้และดวงตาที่สั่นระริกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเธอหายวับไปในความมืด หลังคืนนั้นฝนตกไม่หยุดพืชผลกลับมางอกงามหมู่บ้านรอดพ้นภัยแล้งแต่ในเงาน้ำนิ่งๆเบื้องล่าง มีเสียงร้องไห้ของหญิงสาวดังแว่วมาทุกคืน คนที่เกี่ยวข้องกับพิธีเริ่มล้มป่วยบางคนหายตัวบางคนถูกพบเป็นศพริมน้ำมีคราบเมือกคล้ายเกล็ดปลาเกาะทั่วร่างแต่นานวันเข้าเหตุการณ์เหล่านั้นก็ค่อยๆถูกกลบลืม จนถึงปีนี้ หมู่บ้านบางเงาเริ่มเกิดเรื่องประหลาดขึ้นอีกครั้งปลาที่จับได้มีตาเดียวหนอนขาวคลานออกจากปลาเผือกที่ต้มสุกแล้วเสียงพึมพำภาษาแปลกๆดังลอยมาตามน้ำในคืนเดือนดับและทุกคนที่ได้ยินเสียงนั้นจะเริ่มฝันร้าย ในฝันจะมีหญิงเปลือยกายครึ่งล่างเป็นเกล็ดสีดำเหลือบเขียว คลานขึ้นจากน้ำโดยไม่มีเสียงน้ำกระเพื่อมผิวหนังของเธอเน่าเปื่อยครึ่งซีกดวงตาข้างหนึ่งกลอกไปมาอย่างไม่เป็นมนุษย์ ส่วนอีกข้างดำสนิทคล้ายบาดาลไร้แสงเธอจะคลานมาหยุดตรงหน้าแล้วถามว่า เจ้าเคยสัญญากับข้าหรือไม่ คนที่ฝันถึงเธอจะเริ่มพูดคนเดียวตอนกลางคืนบางคนเอาน้ำมาเทราดหัวทุกคืนบางคนลงไปนั่งริมลำน้ำแล้วไม่ยอมลุกจนเช้ามาพบเป็นศพนั่งตาเบิกโพลงมีคราบโคลนปนเลือดไหลออกจากปากและหู ผู้ใหญ่บ้านรุ่นล่าสุดเป็นหนึ่งในนั้นเขาถูกพบเป็นศพในห้องนอนประตูล็อกจากด้านในไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีบาดแผลใดมีเพียงคราบเมือกเย็นชืดบนพื้นและกลิ่นโคลนบูดที่ไม่จางไปแม้จะล้างห้องนั้นซ้ำหลายครั้ง หลายบ้านเริ่มพบปลาผุกวางอยู่หน้าประตูปลาเผือกที่มีเกล็ดสีซีดและดวงตาหายไปหนึ่งข้างทุกบ้านที่ได้รับปลาจะมีคนหายตัวภายในไม่กี่วัน เสียงพึมพำดังมากขึ้นเรื่อยๆตอนแรกแผ่วเบาเหมือนลมหายใจแต่ไม่นานกลายเป็นบทสวดภาษาบาลีปนสำเนียงใต้ที่ไม่มีใครแปลได้คืนพิธีสะเดาะเคราะห์ที่พยายามจัดขึ้นท้องฟ้ามืดครึ้มทั้งที่เป็นฤดูร้อนฝนกระหน่ำลงกลางพิธีเสียงกระดิ่งดังระรัวราวกับมีคนเขย่าและตอนเช้าพบหัวหมูเน่าเปื่อยถูกฉีกครึ่งวางไว้หน้าศาลาน้ำไม่มีใครยอมรับว่าเอามา พระธุดงค์รูปหนึ่งเดินเข้าหมู่บ้านโดยไม่ตั้งใจท่านเงียบขรึมไม่พูดจาเพียงยืนมองลำน้ำอยู่นาน3 วันก่อนกล่าวเพียงคำเดียว ของนี่ไม่ใช่ผีไม่ใช่เงือกมันคือลูกต้องสาปของสัญญาผิดคำ คืนนั้นชาวบ้านเริ่มรื้อค้นบันทึกเก่าพบสมุดขาดหน้าบางหน้าที่แล้วว่ามีหญิงถูกส่งลงบาดาลโดยไร้พิธีจริงๆและเคยมีการกล่าวคำสัญญาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้ลำน้ำแต่หลังส่งตัวหญิงสาวทุกคนกลับเฉยชาไม่มีใครทำพิธีรับเธอเป็นภรรยาไม่มีการสานต่อคำมั่นราวกับพวกเขาแค่โยนชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อเอาตัวรอด นางเงือกครึ่งผีที่เกิดขึ้น จึงคือผลลัพธ์จากความโลภและคำโกหก ในคืนสุดท้ายฝนตกโดยไม่มีเมฆเสียงพึมพำดังขึ้นทั่วหมู่บ้านไฟในบ้านทุกหลังดับในเวลาเดียวกันทั้งที่ไม่มีใครใช้ไฟฟ้าแต่ตะเกียงทุกดวงดับพรึบลมหายใจเย็นเยือกแทรกเข้ามาในบ้านเสียงกระดิ่งสั่นจนโซ่ขาดแล้ว เงาของนางเงือกครึ่งผีก็โผล่ขึ้นจากน้ำเธอยืนริมฝั่งใบหน้าเน่าเละไหล่ข้างหนึ่งมีเกล็ดงอกพุ่งออกมาราวกับจะปริแตกตาดำสนิทของเธอจ้องทุกบ้านพร้อมน้ำตาสีดำที่ไหลลงใบหน้าช้าๆเธอไม่พูดไม่ร้องแต่ทุกบ้านได้ยินเสียงในหัวชัดเจน เจ้าเคยสัญญากับข้าหรือไม่ เช้าวันรุ่งขึ้นหมู่บ้านบางเงาหายไปจากแผนที่ เหลือเพียงลำน้ำดำและหมอกหนาทึบไม่มีบ้านไม่มีศพไม่มีร่องรอยการมีชีวิตไม่มีเสียงนกไม่มีแม้แต่กลิ่นควัน มีเพียงเสียงกระดิ่งเบาๆที่ยังดังทุกคืนเดือนดับ ใครที่ล่องเรือผ่านบริเวณนั้นจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างว่ายตามเรือริมตลิ่งจะเห็นเงาของหญิงสาวนั่งจ้องอยู่เสมอและบางครั้งเสียงพึมพำจะดังขึ้นว่า สัญญาไว้แล้วอย่าคิดว่าข้าลืม